ก่อนที่จะเรียกขวัญนะครับ ขอกล่าวคำนี้เป็นเป็นหน้าที่ของพ่อเนาะ วิญญาแอว แสวงหาลูก จากเมืองแมนเขตห้อง จากเทศท้องเมืองสวรรค์นะครับ มาอยู่ในครรภ์แห่งห้อง อยู่ในครรภ์ท้องแม่มารดา ก่อนที่ป้าก็จะมานี่ เอาไปซ่อเขาแต่งงานแล้ว เขาจะได้ไปซ่อหาลูกของเรา ไปซ่อหาลูกแล้วก็ ไปแสวงหาลูกจากเมืองแมนไปเอาเนี่ยหัวพ่อเขาเนี่ย นะครับ พ่อพ่อมีสามเอ็ด คุณแม่มีสิบสองครับ นะครับ ทีนี้ก็ พอสู่แม่แม่มารดามัน นะครับอ่า อ่ามาอยู่ในครรภ์แห่งห้อง อยู่ในครรภ์แห่งแม่มารดาตัดพัด เจ้าเส้นผม ตัดมนป่าแฝดนะครับ จึงแขกมาติดกัน มันอยู่นี่ และก็ตั้งปฏิสนธิในเคหามงคลแห่งห้อง ตั้งอยู่ในท้องแม่มารดา
คนที่มาทำงานเนี่ย เขาสามารถที่จะมาทำงานในประเทศไทยเราได้ ในขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะไปทำงานต่างประเทศได้ ง่ายยิ่งกว่าปัจจุบัน นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราไป ประเทศใกล้เคียงของเราเนี่ยบางทีต้องมีหนังสือทำหนังสือมีพาสปอร์ตเดินทางยากลำบากต้องไปตรวจนู่นตรวจนี่ การประกอบอาชีพบางอาชีพเราไม่สามารถไปทำงานในต่างประเทศได้ครับมาเลเซียสิงคโปร์ พม่า นะครับลาวกัมพูชาเนี่ยเอาแถบแถบใกล้บ้านเราแต่ต่อไปถ้านักเรียนเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เราสามารถไปทำงานได้ แล้วเขาก็สามารถมามาทำงานในประเทศไทยง่ายไม่ต้องทำอะไรแล้วเชื่อไหมตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ประเทศยุโรปที่ประเทศใหญ่ๆเขาชอบแรงงานจาก คนเวียดนาม นะครับ เพราะคนเวียดนามเป็นคนที่มีวินัยเนี่ยนะครับนะ เป็นประเทศ ที่ได้รับผลกระทบนะในเรื่องสงคราม ในเรื่องของการเป็นเมืองขึ้น ของการถูกคุมมาก่อนนะครับ ดังนั้นเวียดนามเนี่ยจึงเป็นประเทศที่มีความบุคคลคนก็จะมีวินัยมาก ถ้าเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยบริษัทในประเทศไทยเนี่ยที่เข้ามาตั้งเขาก็จะรับ แรงงานที่มาจากต่างประเทศที่มีระเบียบวินัย คนเวียดนาม ถือว่าเป็นคนชั้นหนึ่งนะครับ คนชั้นหนึ่งที่คนชั้นนะครับ ก็ฝากให้เรียนกลับไป ไปทบทวนนะครับ เลือกในสิ่งที่ดี สิ่งที่ไม่ดีนักเรียนก็ทิ้งไว้ การรักสถาบันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ ดังนั้นเนี่ยทางโรงเรียนหวังว่า หลังจากเรียนจบไปแล้วเนี่ย คณะครู ทุกท่าน นะครับ คนที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน Banmaesa ทุกคนพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือนักเรียน พร้อมที่จะให้คำชี้แนะชี้นำ ให้กับนักเรียน เมื่อนักเรียนมีปัญหา
จากพวกพี่ๆมาพี่ๆรู้สึกจะเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นพี่ที่ดีค่ะ เติมเต็มความรู้สึกความหัวเราะให้แก่พวกเรา เป็นเหมือนกับเพื่อน บางครั้งพวกพี่อาจจะแกล้งพวกเรา หรือไม่พวกเราอาจจะแกล้งพวกพี่บ้าง พวกพี่ก็จะไม่ถือค่ะ
แม่ก็ เอาอีดีกว่าเนอกก็ขอสวัสดีผอนะเจ้าและคุณครู แล้วก็ ผู้ปกครองนักเรียนทุกๆคนนะเจ้าในอย่างต่างๆนะเจ้าแต่เชิงคนเดียวละกับนี่นะเจ้า เพราะว่าลูกต้องช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือตัวเองนะเพื่ออนาคตของลูกนะเจ้า เพื่ออนาคตของลูก จงประสบแต่ความโชคดีคิดและหวังสิ่งอย่างก็ขอให้สมหวังอย่างที่คิดอย่างที่หวังนะครับ ก็ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆตั้งใจเรียนนะครับเชื่อฟังครูบาอาจารย์นะเจ้า เชื่อฟังครูบาอาจารย์ถ้าแม่ให้แล้วจะบาปนะบาปติดตัวนะ เจ้า จะไปเถียงพ่อเถียงแม่เจ้าแม่ใจแม่ใจก็พยายามทำให้แม่ให้ได้
งานแรกด้วยค่ะ
ครับกราบเรียนท่านผู้อำนวยการและคณะครูผู้ปกครองนักเรียนและเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ อ๋อขอไปครับขอเชิญผอ.มารับของที่ระลึกครับ ครับ
กระผมเด็กชายบุษยสุภา เคยทำหน้าที่ประธานนักเรียนโรงเรียน Banmaesa ขณะนี้ก็จะได้จบการศึกษาแล้วนะครับ ก็อยากจะให้น้องๆรุ่นต่อไปนะครับ เอาเยี่ยงอย่างพี่ๆนะครับ ในส่วนที่ดีในเรื่องที่ไม่ดีก็อย่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับ และก็ส่วนที่เพื่อนๆจะไปเรียนต่อที่อื่นนะครับขอให้ตั้งใจเรียน เป็นบุตรหลานที่ดีของพ่อแม่นะครับ